และตอนนี้นะคะเราสี่คนก็อยู่ในมุมที่เรียกว่าสวยที่สุดของที่นี่แล้วค่ะ ที่ Hilltop Reserve Villa นะคะ ที่สามารถจะมองเห็นวิวได้ 180 องศาค่ะ
แล้วก็ด้านหลังเรานี่นะคะ นี่จะเห็นได้เลยว่าเห็นปากเกาะค่ะซึ่งจะเป็น
ค่ะ
signature ของ Six Sense อ่าวน้อยค่ะ
ค่ะ
ในนี้นี่ก็จะมี 3 ห้องนอนนะครับ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ ที่เส้นระนาบเดียวกับทะเลเลย คุณจุ่มตัวอยู่ในสระว่ายน้ำนี่คุณก็จะมองเห็นทะเลโดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นสายตาเลย
ค่ะค่ะ
มีจากุชชี่มีสปาส่วนตัว
โอ้ย
ทุกอย่างนั้นเป็นของคุณโดยที่ไม่ไปข้องแวะอะไรกับใครทั้งนั้น
เดี๋ยวเป็นว่าเราสี่คนนะคะ จะไปเดินชมวิวนี่ดีกว่าเนอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ไปดูแอมกับเจนเขาพาไปดูเมนูอร่อยๆดีกว่าค่ะ
ร่วมเซอร์วิสโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่เบาตกไม่แตกราคาประหยัด Mitsubishi Lancer EX White Pearl
สวัสดีค่ะ โห เห็นพี่แอฟกับสงกรานต์เนี่ยนะคะ ไปสวีทหวานกันถึงภูเก็ตเลยเนี่ยก็อิจฉานะคะ แต่ว่าคู่หูของเจนเนี่ยไม่เคยจะหวีดหวานอะไรกับเจนเลย ดูสิคะวันนี้ยังมาช้าอีกต่างหาก ไม่รู้ว่าไปไหนเนี่ย
นี่ ถึงแล้วเจน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
นี่ไปเลือกดอกไม้ให้สาวๆมาใช่ไหมเนี่ยถึงช้าขนาดเนี้ย
โอ้โห เจอนี่บ่นเลยเหรอ นี่รู้ไหมว่าไปหาซื้อดอกไม้มาให้เจนตั้งนาน นี่ไม่ได้แบบว่า มาสายหรือว่าลืมอะไรนะ
บ้าแอมไม่เชื่อหรอก
จริงแอะทำมาเป็นเขิน ไม่ต้องเขินเลยเจน เพราะว่าดอกไม้อันนี้เนี่ยนะ แฟนคลับเจนเนี่ยเขาฝากให้ตังเรามาแล้วฝากมาซื้อให้เจนนี่
ว่าแล้วเชียวว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อยู่กันมาตั้งนานเราก็นึกว่าเออจะมาหลงรักเราตอนนี้เหรอเนี่ย
เดี๋ยววันนี้จะพาเจนไปกินอาหารร้านอร่อยมาก ร้านสวยเก๋ แล้วบรรยากาศนี่หวานเลยเจนชอบแน่นอน
เออโอเคแบบนี้ค่อยยังชั่วนิดนึงนะงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ขึ้นรถเลยฮะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพาไปครับ เจนร้อนป่ะ เดี๋ยวเร่งแอร์ให้ไหม หรือว่าอยากจะฟังเพลง
แอมทำไมวันนี้แอมน่ารักจังเลยอ่ะ
ถึงแล้วเจน ร้านนี้ไง Extra Virgin คุณผู้ชมครับ ร้านนี้นะฮะอยู่ในซอยสุขุมวิท 53 ครับ ขับเข้ามาประมาณ 700 เมตรฮะ ร้านอยู่ด้านซ้ายมือ มันเป็นไงบ้างเจนบรรยากาศข้างในร้านถูกใจป่ะ
บรรยากาศน่ารักมากใช่
น่ารักหวานเหมาะกับมากับแฟนเลยนะ
เออแบบเพื่อนก็ได้
แต่ว่าก่อนที่จะชิมเนี่ยนะฮะ รู้จักกับเจ้าของร้านหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ชื่อโพนะครับ
ครับผมคุณโพนะฮะ
ครับ ครับ
ร้านสวยมากเลยคุณโพ
ขอบคุณครับ
ใช่แล้วร้านน่ารักมากตกการตกแต่งเนี้ยเขาเรียกว่าตกแต่งสไตล์อะไรอะคะ
จริงๆเป็นการตกแต่งสไตล์ American country นะครับ
ค่ะแล้วสองเมนู
Rocket salad นะครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้จะเสิร์ฟคู่กับฮาลูมิชีสครับเป็นชีสย่าง
โอ้โห
น่าทานมาก
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งจะเป็นฟูซิลี่ปลาส้ม
อันนี้ปลาส้มดอกเปรี้ยวๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ผสมกันเหรอฮะ
ใช่ครับเอามาผสมก็จะเป็นจริงๆเป็นอิตาเลียนแต่ว่าเราปรับให้เป็นไทยขึ้นโดยใช้ปลาส้ม
ก็จะเป็น
ผักสดมากแล้วน้ำสลัดเนี่ยนะคะก็ เป็นน้ำสลัด
น้ำแบบใสใช่ไหม
แบบใสด้วยใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแบบอ้วน
ปลาส้มเนี่ยช่วยไม่ให้เลี่ยนนะฮะทานแล้วรู้สึกว่า เพิ่มรสชาติเข้าไปด้วยไม่น่าเชื่อว่าระหว่างชายกับอิตาลีเข้ากันได้ดีครับ ครับอร่อยแบบนี้มอบให้เลยนะฮะซีอิ๊วขาวสูตร1ขวดเพชรขนาดใหม่600ซีซีที่สะดวกสบายจับถนัดมือครับมอบให้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ปกติวันว่างพวกคุณสองคนนี่ทำอะไรกันบ้างครับ
ก็ถ้าสมมติถ้าเมื่อไหร่ที่แอฟว่างแล้วผมว่างเนี่ย
ครับ
แล้วก็พยายามจะส่วนมากจะเป็นเรื่องของการกินมากกว่าเราจะไปทัวร์ กินร้านนู้นร้านนี้ร้านอะไรแนะนำเราก็ไปลองดูอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดพูดถึงไปเที่ยวล่ะคะมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไหมคะ
ส่วนใหญ่เขาใหญ่ เที่ยวอะไร
อย่าเรียกว่าเที่ยวนะคุณเขาใหญ่อันนี้บ้านเขาอย่าเรียกว่าเที่ยวเลย
ด้วยใช่ไหมเขาใหญ่ที่ไปนี่
เราไปแบบไปทำงานด้วยนะ
พ
ยายามแบบหาเวลาว่างคือถ้าเกิดเราจะอยู่ด้วยกันก็น่าจะเป็นเวลาที่ร่วมกันทำโครงการบ้านเป็นโบนันซ่า
เดี๋ยวถามถึงความรักนิดนึง ว่าความรักเป็นยังไงแอฟมองหน้าแบบว่า ความรักของทั้งคู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวนะเขาเล่าแล้วว่าเขาทำโครงการบ้านทำมาหากินกันแล้วไม่น่าจะถามเรื่องเขาจะให้สรุปก็คือความรักของคุณทั้งสองคนก็มั่นคงเหมือนโครงการบ้านของ
ไปสรุปความรักของเขาได้ยังไงอ่ะเกี่ยวอะไรกับเขาอ่ะ
ผมก็อธิบายตามเนื้อผ้า
ก็ดีครับเพราะตอนนี้ ก็ประมาณปีนึงนะฮะค่อนข้างจะ โอเคมั่นคงครับเพราะว่ามันก็ใช้เวลาจูนเข้าหากันพอสมควรแล้วตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวในหลายเรื่องฮะ
ค่ะสุดท้ายให้ฝากผลงานของทั้งคู่ดีกว่าค่ะตอนนี้สงกรานต์เขามีผลงานบันเทิงด้วยอ่ะ
อ๋อครับครับก็พอดีตอนนี้ได้มีโอกาสถวายงานให้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ครับก็ เพิ่งถ่ายเสร็จนะครับเรื่อง My Best Bodyguard ก็กำลังจะ ฉายในวันที่ 21 นี้ครับ
ค่ะก็ละครคงจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะหลังจากจบละครเรื่องวนิดาไปค่ะ
แล้วภาพยนตร์เห็นว่าตำนานพระนเรศวรภาค 3
ใช่ค่ะสำหรับภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค 3 ก็น่าจะได้ดูกันเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
และในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสายการบินบางกอกแอร์เวย์กับการเดินทางที่แสนสบายนะครับและ 31 ตุลาคมนี้บางกอกแอร์เวย์นะครับผมจะบอกให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราเพิ่มเที่ยวบินไปกับกรุงเทพภูเก็ตเป็น 6 เที่ยวบินแล้วครับแล้วก็วันที่ 2 ธันวาคมนะครับจะเพิ่มเที่ยวบินภูเก็ตไปตราดอีกต่างหาก จากกรุงเทพมาภูเก็ตภูเก็ตไปตราด
โอ้โหไม่ต้องกลับกรุงเทพเลย
ไปกันโอ้โหเพิ่มบินกันเพลินนะทีนี้ไม่ต้องเดินกันเลย
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่พักที่บอกว่าสวยงามก็หรูหราแบบนี้เลยนะคะที่ซิกเซนยาวน้อยค่ะ
และแน่นอนครับสัปดาห์หน้าครับเปรี้ยวปากเซอร์วิสออนทัวร์ 12 เมนูเด็ดกับ 12 คนดังจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวต้องติดตามวันนี้เราทุกคนลากันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์